สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากได้โทรศัพท์ใหม่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ฉันยังไม่อยากตื่นเลยอะ ดูซิกี่โมงละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใครทำโทรศัพท์ฉันแตกเนี่ย ใครทำโทรศัพท์ฉันแตก แตกเยอะซะด้วยเลย ถามพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อกับแม่คะมีใครทำโทรศัพท์หนูแตกไหมคะ แม่จะไปรู้ล่ะลูก พ่อก็ด้วย พ่อไม่รู้หรอก ไม่ได้หยิบโทรศัพท์เราอะ ถ้าเกิดใครไม่ได้หยิบแล้วมันจะแตกได้ยังไงอะหนูก็ เมื่อวานมันยังดีๆอยู่เลยอะ ดูสิมันแตกหมดแล้วเนี่ย โหเข้าไปจอแท้อีกด้วยอะ หนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อะค่ะ บ้าลูก เราทำแตกเองไม่ใช่หรอ หนูไม่ได้ทำแตก หนูรักษามันไว้อย่างดีเลยอะเก็บไว้ในกล่องไม่รู้มันแตกได้ยังไง มันต้องมีคนเปิด อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ อยากได้ก็เก็บเงินเอา แม่ไม่ช่วยออกหรอกนะ เฮ้ย ใครทำโทรศัพท์เราแตกเนี่ย ค่ะค่ะ โทรศัพท์ฉัน ยังไม่อยากได้เครื่องใหม่เลยอยากได้เครื่องเก่าอ่ะ ถ้าเกิดเปลี่ยนจอ ก็เท่ากับซื้อเครื่องใหม่เลยละสิ ให้เก็บตังค์ดีกว่า ตังค์เก็บในกระปุกที่เหลือของเราอ่ะ เก็บได้กี่บาทละ ลูกดูซีเรียสนะคุณนะ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปแกล้งลูกเลย นั่นสิคุณ เดี๋ยวเราไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลูกกันไปะเซอร์ไพรส์นางซะหน่อย พรุ่งนี้ก็วันเกิดนางแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ปะปะปะ ไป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  ร้านไหนเขาเรียกว่าดีนะ จะเอามือหนึ่งหรือมือสองนะคุณ iPhone อะไร สิบสาม สิบสามเลิกผลิตแล้ว สิบสี่ Pro Max ก็ได้ ไม่รู้ว่าเขาเลิกผลิตยังนะ นั่นสิ ปะปะปะ เฮ้ย ดูร้านที่ฉันซื้อมือถือ ครั้งที่แล้วให้ลูกดีกว่า ร้านนี้เหรอคุณที่คุณซื้อให้ ใช่ ทนดีมากเลยนะ อยู่ตั้งกี่ปีนะ หลายปีอยู่เด้อ นั่นสิปะปะปะ ขออนุญาตนะคะ มี มี iPhone สิบสี่ Pro Max มือหนึ่งไหมคะ อ๋อ สีอะไรครับ สีม่วงค่ะ อ๋อ เหลือเครื่องหนึ่งเลยครับ จริงเหรอคะ จริงครับ ไม่ทราบว่าจะเปิดดูตัวเครื่องก่อนไหม เช็คของก่อนไหมครับ เช็คค่ะ เช็คค่ะ เฮ้ย ทำไมกันนะ ทำไม iPhone ที่ฉันรักที่สุดต้องแตกด้วย อยากร้องไห้จัง โทรศัพท์แตก เป็นเครื่องแรกที่แม่ซื้อให้ด้วยอ่ะ ไม่รู้หมาอันตัวไหนมันทำแตกอ่ะเออแต่เอ๊ะ พ่อกับแม่หายไปไหนอ่ะ ปกติจะบอกเรานี่หว่าแล้วจะไปไหนมาไหนอ่ะ รถก็ไม่อยู่ ไปไหนแล้วไม่บอกเราเลยนะตั้งแต่โทรศัพท์เราแตกเนี่ย เฮ้ย ขออนุญาตงอนได้ไหมเนี่ย เล่นเกมในทีวีรอดีกว่า ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้ามาซื้อใหม่นะครับ ค่ะ ได้แล้วได้แล้ว คุณว่าคุณคิดว่าลูกจะชอบไหม ฉันว่าชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าเครื่องที่แล้วนางรักแบบรักห่วงมากเลยอะไม่ให้ใครจับเลย ใช่ไหมคุณ ใช่แบบ เวลาใครจับปุ๊บนางก็จะหาของมาชงมาเช็ดอะไรเงี้ย เพราะไม่อยากให้เครื่องมันเป็นลงเป็นรอยใช่ไหมล่ะ นั่นดิ ฉันว่าเครื่องเนี้ยนางรักษาได้แน่ๆ ผมก็ว่างั้นแหละคุณ กาแฟ ลงมาหาแม่หน่อยลูก กลับกันกลับมาแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรคะแม่ อ่ะ แม่ให้ อะไรอะคะ โทรศัพท์ไงไม่เอาหรอ ฮะ จริงเหรอคะแม่ จริงจ้ะ เอาไหม แล้วทำไมโทรศัพท์หนูแตกได้อยากรู้สาเหตุอะ พ่อกับแม่แกล้งลูกไง จะมาเซอร์ไพรส์นี่แหละ แกล้งแรงไปไหมข้อมูลหนูยังอยู่ในเครื่องอยู่เลย มันเปิดไม่ติดนะรู้ไหม มันจะถ่ายข้อมูลยังไงล่ะทีเนี้ย เอาใหม่เลยทุกอย่าง โห เออ ไอ ดี Free Fire อ่ะ หนูเชื่อมต่อกับ Facebook อ่ะ Facebook มันสมัครใหม่ได้ ขอบคุณนะคะแม่รักแม่ที่สุดเลย iPhone อะไรเหรอคะแม่ สิบสี่ Pro Max สีม่วงจ้ะ ฮะ แม่ เอาตังค์ไหนไปซื้อเครื่องละตั้งแพงแน่ เฮ้ย ก็เงินทำงานแม่แหละลูก รวมตังค์กับพ่อด้วย ทำไมไม่รวมตังค์เก็บของหนูด้วยอ่ะ แล้วมันจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะ อ่ะ เก็บรักษาไว้ดีๆนะจ๊ะ อย่าทำมันพังอีกล่ะ พ่อกับแม่เลยอย่าทำมันพังอีกล่ะ หนูรักษามันดีจะตายไป จ้าจ้าจ้าไม่เถียงไม่เถียง รักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลยนะ จ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย